Color TV-GAME สิบห้า เป็นเครื่องคอนโซลรุ่นแรกๆของค่าย Nintendo นะครับ ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ก็แตกต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ controller สามารถแยกออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมีเกมให้เลือกหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับทีละปุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น tab bar ฝั่งซ้ายเล็กลงใหญ่ขึ้น ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวผมขยับขึ้นมาหน่อย โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วของลูกปิงปองนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มแท็บเป็น double ระบบเครื่องก็จะเป็นระบบ อาร์ เอฟ ทั้งหมดนะครับ รุ่นพวกนี้ ตัวเกมก็จะมีหลากหลาย อันนี้ปุ่ม reset เริ่มก็สามารถมีเกมเยอะกว่ารุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้อันนี้แบบไม่มีไม่มีตรงกลาง ตรงกลาง แล้วแต่เราเลือกเล่นได้ครับมีหลากหลายครับ แบบนี้ก็ง่ายหน่อยเล่นสองมือก็จะงงๆหน่อยนะครับโอเค